รู้สึกว่าคิดถืกแฮงพี่น้องครับ ที่ลาออกจากงานมาเฮ็ดเกษตรนะครับเนาะปีนี้ก็ย่างก้าวเข้าปีที่เจ็ดแล้วครับ กับการลาออกจากงานมา การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด คือลงทุนในสิ่งที่เฮาชอบนะครับ เปลี่ยนสิ่งที่ชอบเป็นอาชีพ แล้วสิ่งที่ชอบนะเฮ็ดให้เฮามีความสุข แล้วความคุ้มค่าที่มากกว่านั้นก็คือเป็นความสุขที่กินได้นะครับพี่น้องครับนี่คือสุดยอดมากเลยนะครับ นี่คือความสุขที่กินได้ แล้วก็ความคุ้มค่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเป็นการลงทุนครั้งเดียว แต่ว่าเก็บเกี่ยวได้ในระยะยาว ในโลกนี้ผมมองบ่ออกว่าอีหยังที่จะคุ้มค่าแบบนี้แล้วนะครับ คุ้มค่าในแง่ของการลงทุนครั้งเดียว แต่ว่าสามารถเก็บเกี่ยวในระยะยาวนะครับ เก็บเกี่ยวในระยะยาวคือแบบใดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ที่พี่น้องเห็นก็คือไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่เราปลูกไว้นะครับ ไผ่บงหวานเนี่ยปลูกครั้งเดียว มีกินชั่วลูกชั่วหลานนะครับ เพราะว่าไผ่เนี่ยเป็นพืชอายุยืนนะครับ หลังจากไผ่มาแล้วก็เป็นต้นมะพร้าวนะครับนี่ครับมะพร้าวเนี่ยปลูกครั้งเดียวนะครับ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ขั้นต่ำคือ ยี่สิบ ปี ลงทุนปลูกครั้งเดียว แต่ว่าเก็บเกี่ยวได้ยาวนานถึง ยี่สิบ ปีนะครับ นอกจากมะพร้าวแล้วก็ปลากินพืชนะครับ ปลานิ่นสานี่ของเฮาเนี่ยเลี้ยงมาเนี่ยเพราะว่าสานี่เพิ่งขุดใหม่นะครับ ปรากฏว่าเอาปลามาปล่อยนะครับ ออกลูกอีกแล้วนะครับ ธรรมชาติของปลาเนี่ยนะครับพอเจอน้ำใหม่ปุ๊บเนี่ยถึงฤดูฝนเนี่ยเขาจะออกลูกนะครับ รุ่นใหม่มาเรื่อยๆเลย นั่นหมายความว่าเฮาลงลูกปลาแค่ครั้งเดียว ลงทุนแค่ครั้งเดียว ลงหัวอาหารแค่ปีเดียวนะครับ เขาจะออกลูกให้เฮากินเรื่อยๆเลยนะครับพอฝนตกมาปลาก็ออกลูก ฝนตกมาปลาก็ออกลูกนะครับเฮาก็มีอยู่มีกิน และที่สำคัญมีความสุข นี่คือสุดยอดแล้วครับ ความคุ้มค่าบ่หนีจากนี้หรอกครับพี่น้องครับ